โรคปรสิตในเลือดในแพะและแกะ โรคปรสิตในเลือด คือ โรคที่เกิดจากการติดเชื้อปรสิตในเม็ดเลือด ซึ่งเชื้อดังกล่าวเกิดจากเชื้อโปรโตซัว หรือริกเก็ตเซีย หรือแบคทีเรีย โรคดังกล่าวทำให้แพะแกะเจ็บป่วย สูญเสียอัตราการเจริญเติบโต ผลผลิตจากสัตว์ เช่น น้ำนม หรือเนื้อสัตว์ มีคุณภาพผลผลิตต่ำกว่ามาตรฐาน อีกทั้งเชื้อดังกล่าวยังทำให้เกิดการติดเชื้อแพร่กระจาย ระบาดไปในวงกว้าง ดังนั้นจึงทำให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจตามมา โรคปรสิตในเลือดที่พบในแพะและแกะมีหลายชนิด แต่มีชนิดที่พบบ่อยและมีความสำคัญในประเทศไทยมีจำนวน สาม ชนิด ได้แก่ อนาพลาสมา บาบีเซีย และไทเลเรีย โรคนี้ติดต่อผ่านทางแมลงดูดเลือดหรือเห็บเป็นพาหะนำโรคที่สำคัญ อนาพลาสโมซิสในแพะแกะเกิดจากติดเชื้อแบคทีเรียแกรมลบสกุลอนาพลาสมาอยู่ในวงอนาพลาสมาทาซีที่อาศัยอยู่ในเซลล์เม็ดเลือดแดงของสัตว์เคี้ยวเอื้อง เช่น วัว ควาย แพะ แกะ รวมทั้งสัตว์ป่า เช่น กวาง ละมั่ง จามรี รวมทั้งลิงและคน เชื้อนี้ส่งผลให้เม็ดเลือดแดงแตก ทำให้เกิดภาวะโลหิตจางตามมา เชื้อชนิดนี้มีเห็บ ริฟิเซฟารัส ไมโครพลัส และแมลงดูดเลือดเป็นพาหะนำโรค อีกทั้งการปนเปื้อนของเชื้อบนเครื่องมืออุปกรณ์ที่เป็นของแหลมคม เช่น อุปกรณ์ผ่าตัด เข็มฉีดยา และเครื่องมือสวนเขา ทำให้เกิดการติดเชื้อนี้ได้ โรคนี้เกิดจากการติดเชื้อหลายชนิด เช่น เซนทาเล่ มาจินาเล่ คาปรา แต่ในประเทศไทยมีรายงานการพบเชื้อในแพะและแกะ คือ โบวิส มาจินาเล่ และโอวิส เชื้อนี้มีระยะเวลาฟักตัวโดยเฉลี่ย ห้าถึงสิบสี่ วัน ทั้งนี้มีรายงานการพบโบวิส แฟโกไซโตฟิลุม และคาปรา สามารถก่อโรคในคนได้ ซึ่งมีแนวโน้มเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน ซูโนซิส และมักพบว่าการติดเชื้อนี้สูงขึ้นในฤดูฝน โดยที่อายุและเพศไม่เป็นปัจจัยโน้มนำให้เกิดการติดเชื้อ อาการ โลหิตจาง ไข้สูง น้ำนมลด ดีซ่านรุนแรง เนื่องจากเม็ดเลือดแดงถูกทำลาย เยื่อเมือกซีด โลหิตจาง น้ำนมลด สัตว์ท้องอาจแท้งได้ ต่อมน้ำเหลืองขยายใหญ่ ในรายรุนแรงอาจถึงตายได้ สัตว์ป่วยมีอาการคล้ายกับโรคบาบีซิโอซิส แต่ไม่พบลักษณะปัสสาวะมีสีแดง การติดต่อ หนึ่ง เห็บแข็ง เช่น Rhipicephalus microplus Haemaphysalis bispinosa รวมทั้งแมลงดูดเลือด โดยเฉพาะเหลือบและแมลงวันคอก กัดสัตว์ที่ติดเชื้อ เชื้อนี้จะอยู่ในน้ำลายเห็บหรือแมลงที่กัด จากนั้นเห็บหรือแมลงที่กัดเมื่อไปกัดสัตว์ตัวอื่น จะทำให้สัตว์ตัวอื่นๆ เป็นโรคด้วย สอง การปนเปื้อนของอุปกรณ์ที่มีความแหลมคม เช่น เครื่องมือผ่าตัด การสูนเขา การตอน หรือการผ่าตัดอื่นที่ไม่สะอาด การปนเปื้อนจากเข็มฉีดยา เช่น การทำวัคซีนหรือการเจาะเลือด การรักษา หนึ่ง ออกซิเตตราไซคลิน long acting ขนาด ยี่สิบ มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวสัตว์ หนึ่ง กิโลกรัม ฉีดเข้ากล้ามเนื้อสัตว์จำนวน สอง ครั้ง ในช่วงระยะเวลาห่างกัน สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง สอง โดซี่ไซคลิน ขนาด สิบ มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวสัตว์ หนึ่ง กิโลกรัม ฉีดเข้ากล้ามเนื้อสัตว์ทุกวัน นาน เจ็ด วัน การป้องกัน หนึ่ง ฉีดยาป้องกันเห็บ เช่น ไอเวอร์เมกติน ความเข้มข้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขนาด ศูนย์จุดสอง มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวสัตว์ หนึ่ง กิโลกรัม ฉีดเข้าใต้ผิวหนัง สอง ใช้ยาฆ่าแมลง เช่น ไซเปอร์เมตริน ในการกำจัดเห็บและแมลงดูดเลือด สาม ทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของเห็บ เช่น การตัดหญ้า การปรับสภาพพื้นดิน เช่น การไถพรวนให้ไข่หรือเห็บบนดินได้ถูกแสงแดด บาเบซิโอซิสในแพะ แกะ โรคนี้เกิดจากเชื้อโปรโตซัวสกุลบาบีเซีย วงศ์บาเบซิอีดี อันดับไพโรพลาสไมดา มักเรียกชื่อโรคนี้อีกอย่างว่าไพโรพลาสโมซิส เป็นชื่อโรคที่เรียกโรคติดเชื้อบาบีเซีย หรือไทเลเรีย ซึ่งเป็นเชื้อโปรโตซัวในเลือด พบได้ในสัตว์เคี้ยวเอื้อง เช่น โค กระบือ แพะ แกะ และสัตว์ป่า เช่น กวาง สิงโต ลิง และอื่นๆ มีรูปร่างเหมือนลูกแพร์อยู่ในเม็ดเลือดแดงสัตว์ มีเห็บเป็นพาหะนำเชื้อเข้าสู่ร่างกายสัตว์ ทำให้เม็ดเลือดแดงแตก ทำให้เกิดภาวะโลหิตจาง ส่งผลให้สัตว์มีปัสสาวะสีแดง ดำ หรือสีน้ำตาล สัตว์จะป่วยด้วยอาการไข้สูง ดีซ่าน โลหิตจาง ก่อให้เกิดอัตราป่วยและอัตราตายสูง เชื้อในตระกูลบาบีเซียมีพบหลายชนิดในสัตว์เคี้ยวเอื้องขนาดเล็ก เช่น บาบีเซียโอวิส บาบีเซียมูทาซี บาบีเซียไบเจมินา และบาบีเซียคราซา แต่เชื้อที่มีรายงานการพบการก่อโรคในประเทศไทย คือ บาบีเซียไบเจมินา เชื้อนี้มีระยะเวลาฟักตัวโดยเฉลี่ย สิบถึงสิบสี่ วัน แต่ระยะเวลาฟักตัวสั้นที่สุดประมาณ สองถึงสี่ วัน และมีแนวโน้มพบว่ามีการติดเชื้อนี้สูงขึ้นในฤดูฝนมากกว่าฤดูร้อน โดยที่อายุและเพศไม่เป็นปัจจัยโน้มนำในการพบการติดเชื้อนี้ อาการไข้สูง สี่สิบถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส เบื่ออาหาร ปัสสาวะสีดำแดง หรือสีน้ำตาล เยื่อเมือกซีด ด้วยภาวะโลหิตจาง ดีซ่าน และมีอาการกระสับกระส่าย น้ำนมลด สัตว์ท้องอาจแท้งได้ อัตราตายปานกลาง การติดต่อเกิดจากสัตว์ถูกเห็บ Rhipicephalus microplus ที่มีเชื้อชนิดนี้กัด จากนั้นเชื้อเข้าสู่ร่างกายไปเจริญในเม็ดเลือดแดง มีการเพิ่มจำนวน และแพร่กระจายไปยังเม็ดเลือดแดงอื่นๆ ทำให้เม็ดเลือดแดงแตก ทำให้เกิดภาวะโลหิตจางตามมา รายที่รุนแรงทำให้สัตว์ถ่ายปัสสาวะเป็นสีน้ำแดงดำและตายได้ การรักษา หนึ่ง อิมิโดคาร์บไดโพรไพโอเนตขนาด สอง มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวสัตว์ หนึ่ง กิโลกรัม ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ ร่วมกับการฉีดออกซิเตตราไซคลินขนาด สิบ มิลลิกรัม ต่อกิโลกรัม ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ สอง เข็มแรก ฉีดอิมิโดคาร์บไดโพรไพโอเนตขนาด หนึ่งจุดสอง มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวสัตว์ หนึ่ง กิโลกรัม ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ จากนั้นฉีดเข็มที่สอง ห่างจากเข็มแรกนาน สิบสี่ วัน ขนาด สองจุดสี่ มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวสัตว์ หนึ่ง กิโลกรัม ด้วยการฉีดเข้ากล้ามเนื้อ สาม เข็มแรก ฉีดไลมินาซีนอะซิทูเรตขนาด สามจุดห้า มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวสัตว์ หนึ่ง กิโลกรัม ฉีดเข้ากล้ามเนื้อลึก จากนั้นฉีดเข็มที่สอง ห่างจากเข็มแรก สี่สิบแปด ชั่วโมง จากนั้นตามด้วยการฉีดออกซิเตตราไซคลิน ขนาด สิบ มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวสัตว์ หนึ่ง กิโลกรัม ฉีดวันละครั้ง นาน ห้า วัน การป้องกัน หนึ่ง ฉีดยาป้องกันเห็บ เช่น ไอเวอร์เมกติน ความเข้มข้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขนาด ศูนย์จุดสอง มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวสัตว์ หนึ่ง กิโลกรัม ฉีดเข้าใต้ผิวหนัง สอง ใช้ยาฆ่าแมลง เช่น ไซเปอร์เมทริน ในการกำจัดเห็บ สาม ทำลายแหล่งที่อยู่ของเห็บ เช่น การตัดหญ้า การปรับสภาพพื้นดิน เช่น การไถพรวนให้ไข่เห็บบนดินได้ถูกแสงแดด ไทเลอริโอซิส โรคนี้เกิดจากเชื้อโปรโตซัวสกุลไทเลเรีย วงศ์ไทเลริอีดี อันดับไพโรพลาสไมดา มักเรียกชื่อโรคนี้อีกอย่างว่าพาโรพลาสโมซิส เป็นชื่อโรคที่เรียกโรคติดเชื้อบาบีเซีย หรือไทเลเรีย ซึ่งเป็นเชื้อโปรโตซัวในเลือด พบได้ในสัตว์เคี้ยวเอื้อง เช่น โค กระบือ แพะ แกะ และสัตว์ป่าจำพวกสัตว์เคี้ยวเอื้อง เช่น กวาง จามรี ระมั่ง และอื่นๆ มีรูปร่างเหมือนหลายแบบตามภาพประกอบ ลูกศรชี้คือไทเลเรียสปีชีส์ ไทเลเรียสปีชีส์ในเม็ดเลือดแดงแพะมีรูปร่างสี่แบบ A Ring form B Nail form C Comma shape D Dot shape เชื้อนี้อยู่ในเม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาวของสัตว์ มีเห็บเป็นพาหะนำเชื้อเข้าสู่ร่างกายสัตว์ เห็บแข็ง ตระกูลไดเซฟาลัสสปีชีส์ หรือเห็บตระกูลเฮโมฟิซาลิสสปีชีส์ ทำให้เกิดภาวะโลหิตจาง หรือเม็ดเลือดขาวถูกทำลาย ต่อมน้ำเหลืองขยายใหญ่ มีไข้ ซึม เบื่ออาหาร น้ำหนักลด ก่อให้เกิดอัตราป่วย สิบเก้าถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอัตราตาย สิบแปดถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชื้อในตระกูลนี้มีหลายชนิดในสัตว์เคี้ยวเอื้องขนาดเล็ก เช่น ไทเลเรียเลสโตควาดี ไทเลเรียอุยเลนเบอร์กี แต่ในประเทศไทยมีรายงานการพบ ไทเลเรียโอเรียนทาลิส และไทเลเรียลูเวนชูนี มักไม่แสดงอาการ ไทเลเรียลูเวนชูนีก่อให้เกิดโรคที่เรียกว่าเซอร์ไวน์ไทเลริโอซิส และมักพบว่าการติดเชื้อนี้สูงขึ้นในฤดูฝนมากกว่าฤดูร้อน โดยที่อายุและเพศไม่มีผลต่อการติดเชื้อนี้ อาการ โลหิตจาง ไข้สูง สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส สั่น หัวใจเต้นเร็ว หายใจลำบาก หายใจเร็ว เบื่ออาหาร ต่อมน้ำเหลืองโตบริเวณใต้คาง ดีซ่าน ผอมแห้ง ผิวหนังซีด ขนยุ่งหยาบ ไม่สามารถลุกยืนได้ นอนราบ การติดต่อ หนึ่ง เห็บแข็งตระกูลไลเซฟาลัสได้รับเชื้อไทเลเรียสปีชีส์ระยะไพโรพลาสมาเข้าไป จากนั้นจะพัฒนาเป็นระยะโทรโฟโซอิตอยู่ในน้ำลายเห็บเมื่อเห็บกัดแพะ แกะ ทำให้เชื้อในระยะโทรโฟโซอิตเข้าสู่เม็ดเลือดขาว และพัฒนาเป็นระยะสกีซอนและพัฒนาเป็นระยะไพโรพลาสมาในเม็ดเลือดแดง เมื่อเห็บดูดเลือดสัตว์จะได้รับเชื้อนี้ผ่านเลือด สอง ไทเลเรียโอเรียนทาลิส สามารถติดต่อจากการทำกิจกรรมภายในฟาร์ม เช่น การสวนเขา หรือการใช้ของมีคมกับตัวสัตว์ เช่น การใช้เข็มฉีดยา ฉีดวัคซีน การรักษา การรักษามีสองแนวทางดังนี้ บูพาวาโครอน ขนาด สองจุดห้า มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวสัตว์ หนึ่ง กิโลกรัม ฉีดเข้ากล้ามเนื้อจำนวน หนึ่ง เข็ม ร่วมกับการฉีดออกซิเตตราไซคลิน ขนาด ห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ฉีดเข้าเส้นเลือดนาน ห้า วัน หรือ บูพาวาโควอน ขนาด สองจุดห้า มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวสัตว์ หนึ่ง กิโลกรัม ฉีดเข้ากล้ามเนื้อจำนวน สอง เข็ม แต่ละเข็มห่างกัน สี่สิบแปด ชั่วโมง ร่วมกับการฉีดออกซิเตตราไซคลิน ขนาด ยี่สิบ มิลลิกรัม ต่อกิโลกรัม ฉีดเข้ากล้ามเนื้อนาน สาม วัน การป้องกัน หนึ่ง ฉีดยาป้องกันเห็บ เช่น ไอเวอร์เมกติน ความเข้มข้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขนาด ศูนย์จุดสอง มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัวสัตว์ หนึ่ง กิโลกรัม ฉีดเข้าใต้ผิวหนัง สอง ใช้ยาฆ่าแมลง เช่น ไซเปอร์เมทริน ในการกำจัดเห็บและแมลงดูดเลือด สาม ทำลายแหล่งที่อยู่ของเห็บ เช่น การตัดหญ้า การปรับสภาพพื้นดิน เช่น การไถพรวน ให้ไข่เห็บบนดินได้ถูกแสงแดด สรุป การป้องกันโรคที่ดีที่สุดนั้น คือการใช้ระบบ ไบโอซีเคียวริตี้ ปรสิตในเลือดของแพะแกะ ติดต่อผ่านทางเห็บหรือแมลงดูดเลือด ซึ่งเป็นพาหะที่สำคัญ ดังนั้น การป้องกันระบบการป้องกันทางชีวภาพ การกำหนดกฎเกณฑ์ หรือแนวทางการปฏิบัติสำหรับฟาร์มและทุกคนที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคจากภายนอกฟาร์มเข้าสู่ภายในฟาร์ม การลงทุนในระบบนี้มีประโยชน์ระยะเวลายาวและถาวร เป็นการตัดวงจรเชื้อโรคตั้งแต่ต้น การใช้ยาเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ มีต้นทุนสูง และอาจมีสารตกค้างสู่ผู้บริโภค ขอขอบคุณ กลุ่มปรสิตวิทยา สถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาติ และ นายสัตวแพทย์ ดอกเตอร์กิตติชัย อุ่นจิต ผู้เชี่ยวชาญด้านวิจัยโรคสัตว์ปีก สถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาติ ช่วยตรวจทาน นางสุพรรษา มะโฮงชัย ปศุสัตว์อำเภอสังขละบุรี ช่วยให้เสียงบรรยาย